ส่วนทางด้านกองบังคับการควบคุมที่ 2 กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2110 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 จัดกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชนราษฎรในพื้นที่ร่วมกิจกรรมทำแนวไฟป่าเพื่อลดปัญหาไฟป่าที่วัดพระบาทผาจ่องหมู่ 2 ตำบลผาตั้งอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อป้องกันไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการขับเคลื่อนเครือข่ายภาคประชาชนและป้องกันแก้ไขปัญหาภัยจากไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 สนองตอบมาตรการเชิงรุกตามนโยบายของรัฐบาลในการรณรงค์ให้ประชาชนลดและเลิกการเผาวัสดุทางการเกษตรมีการกำชับหน่วยงานในระดับพื้นที่ให้สร้างแรงจูงใจเกษตรกรให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำเกษตรพร้อมเสนอทางเลือกและข้อเสนอที่สามารถให้เกษตรกรนั้นยอมรับแนวทางปฏิบัติการทำเกษตรที่ไม่เผาได้นะคะโดยกรมพัฒนาที่ดินรณรงค์ผ่านเครือข่ายหมอดินอาสาที่มีอยู่ทั่วประเทศร่วมให้ความรู้ความเข้าใจเพื่อประโยชน์ในการทำการเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะ ต่อกันที่ชุดประสานงานคุ้มครองป้องกันชุมชนสถานีพัฒนาการเกษตรพื้นที่สูงตามพระราชดำริบ้านทานทองนำกำลังพลพร้อมจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 37 ร่วมทำกิจกรรมเดินเท้าเคาะประตูสู่ความห่วงใยใส่ใจสุขภาพประชาชนเพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เกี่ยวกับการร่วมแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าแก่ประชาชนที่บ้านทานทองหมู่ 11 และบ้านแม่คำเหนือหมู่ 12 ตำบลแม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายให้ปฏิบัติตามประกาศในช่วงห้ามเผาระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึง 30 เมษายนนี้ค่ะเพื่อให้ตระหนักถึงปัญหามลพิษหมอกควันไฟป่าหลีกเลี่ยงการเผาในที่โล่งทุกชนิดตลอดจนลดละเลิกหรือทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดฝุ่นควันสะสมในอากาศพร้อมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกำจัดวัสดุทางการเกษตรที่เป็นเชื้อเพลิงให้มาทำปุ๋ยหมักหรือเพิ่มมูลค่าแทนการเผาทำลายนะคะในโอกาสนี้ก็ได้มีการมอบหน้ากากอนามัยป้องกัน PM 2.5 ให้กับประชาชนด้วยค่ะ